เจอยำหมดสภาพแมนยูโดนบอร์นมัธบุกมาถล่มเละคาโรงละครแห่งความฝัน ยังหนีไม่พ้นที่ 13 พรีเมียร์ลีกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สัปดาห์ที่ 17 ของฤดูกาลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 13 มี 22 คะแนน เปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับบอร์นมัธอันดับ 8 มี 25 คะแนนแข่งขัน 21 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย แมนยูหวังไต่อันดับบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกให้ได้ หลังจากเพิ่งแพ้สเปอร์ 3-4 ตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์ อดลุ้นแชมป์ไปอีกหนึ่งรายการ ครึ่งแรกแมนยูเจ้าถิ่นโดนบอร์นมัธออกนำไปก่อน 1-0 จากลูกฟรีคิกริมเส้นฝั่งขวา ไรอัน คริตตี้ เปิดโค้งเข้าเขตโทษดีนไฮเซนขึ้นโหม่งสะบัด ส่งบอลย้อยเสียบเสาไกลอย่างสวยงามก่อนจบ 45 นาทีแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังแมนยูมาเสียจุดโทษให้บอร์นมัธจากจังหวะที่มาซาวีไปรวบจัสตินไคลเวิร์ตในเขตโทษก่อนที่จัสตินไคลเวิร์ตจะสังหารเองไม่พลาด เป็นสกอร์หนีห่าง 2-0 สำหรับทีมเยือนในนาทีที่ 61 นาทีที่ 63 บอร์นมัธมาหนีห่างแมนยูสุดกูเป็น 3-0 หลังตัดบอลได้ตรงกลางสนาม ก่อนต่อบอลเจาะเข้ามาในเขตโทษด้านซ้าย นองโกออตราจ่ายหักกลับมาแถวจุดโทษให้อองตวนเซเมเดโยซัดย้อนทางอองเดนโอนาน่าเข้าไป จบเกมแมนยูแพ้คาบ้าน 0-3 มี 22 คะแนนเท่าเดิม ยังอยู่อันดับ 13 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกต่อไป ส่วนบอร์นมัธเก็บเพิ่มเป็น 28 แต้มทะยานขึ้นมาอยู่อันดับ 5 แล้ว